ไม่มาเลยอ่ะ เอ้าอยู่นี่ เอ้าใช้กล้องใหญ่เลยเหรอ เกดกิวจะบอกว่ากิวซื้อตั๋วเต็มให้เกดอะ
ซื้อทำไมอ่ะไม่เต็ม
ไม่ มันเพิ่มไม่กี่บาทเอง ได้โปรบาทหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่แว่นกันแดดนะ นี่ทำค่ะ มาเดี๋ยวถ่ายครอบครัวให้
ถ่ายให้มั่ง
เอาโทรศัพท์อะ
ไอ้น้ำสวยเหรอ
เอาคาบิวอะ
อะไรมันคืออะไร
มันมี อะไรอะ
มันคืออะไรอันนี้ที่อะไร
พีระมิดจำลอง
ไม่ไป
พีระมิด
แล้วก็ สองอันอะไรนะจำไม่ได้
โอ้ยแมทโชว์หน้าหน่อยดิเฮ้ย ทำหน้าฟันเหยินดิ
ใช่ปะไปไหนยังไม่รู้เลย
พอขึ้นพอขึ้นกระเช้าเราต้องไปกินก่อนนะนี่จะขึ้นกระเช้าวันนั้นที่มาคนโคตรเยอะต่อแถวโคตรไปแล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงเหรอ กินป๊อปคอร์นตอนนี้เนี่ยนะ
เออ
อารมณ์ทางเขาก่อนอย่าเพิ่งละกันดีก่อน
กิน กินบนกระเช้า
เอองั้นไปซื้อป๊อปคอร์นก่อน มาใครอยากกินป๊อปคอร์นเดินมา
ลูกปลุกใส่ไหม
เดี๋ยวเขาเทียบให้ดูกับหัวนิว นั่นโคตรใหญ่
ไปค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำอะไรกัน
ไปขึ้นกระเช้า
นี่นะฮะเราก็ ไปขึ้นกระเช้ากันนะครับเฮ้ยถ้าถ้าแกซื้อแค่เข้าชมแกก็จะขึ้นกระเช้าไม่ได้ปะแต่นี้ซื้อแบบไม่เข้าชมก็จะขึ้นกระเช้าได้
ตอนนั้นเก็ตมาตอนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคนเยอะใช่ปะ
เยอะต่อคิวถึงร้านป๊อปคอร์นอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
ป้ายมาเลยครับ
เออเนี่ยเราจะตามสายใหม่นะคะอุ้ยทำหกถึงไงไม่ให้หกอ่ะมันล้นอ่ะเอาฉันกินทำไมฉันชอบรสหวานก็ถือให้ได้เพราะตากล้องมีมือเดียว เนี่ยมันเป็นนิสัยอย่างเงี้ย
ได้อยากได้
มันเป็นนิสัยอย่างงี้ตั้งแต่เด็กนะตอนถ่ายอ่ะไม่ถ่าย
มาคุยกับกล้องหน่อยเร็ว
เออตอนถ่ายตอนคุยไม่คุย
เอานิวแรปให้ฟังหน่อย
และไม่เป็น
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ใครเอาเท่าไหร่ใครเอามั่งอ่ะ
ไอ้คูปอง
เอาแค่น้ำเปล่า
สิบแปดสามร้อยค่ะ
ทำเบียร์เล่นนู่นมา
ไวกิ้งเหรอ
ไวกิ้งเล่นมา
ไม่เอา
มาไปซื้อข้าว
ไม่
ทำไมอ่ะ
เอา
เราที่นั่งกินคือข้างในเหรอไหม
รอข้าวนะครับนี่
น้ำจิ้มเดี๋ยวแป๊บนึงทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ข้าวไหมข้าวของผม เก้าสิบครับ ผมตายห่าแล้วมั้ง
ยัง
ตายห่าแล้วมั้ง
แต่เมื่อกี้ขาเขาลอยมาอย่างเดียวแต่หัว
วันนี้เล่นนะ
อ๋อนิวเล่นกับนักกิฟเนาะ
เด็ด
ยอด
ใครอยู่เล่นปะ ฮะไม่เล่
หนูไม่รู้ว่ามันจะสูงพอหรืออะไรแต่หนูเต้นได้
นะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูต่อว่าเล่นอะไรกันคุณจะได้รถไฟเหาะไหมครับ
ไม่
เฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมไม่เล่นน่ะ
ไม่
ทำไมคุณไม่เล่นรถไฟเหาะครับ
ไม่
ไม่เล่นเพื่อนนากิฟเขาหน่อยเหรอ
ไม่อันนิวเล่นแล้ว
ไปซื้อขนมตรงนู้นเราก็นั่งรอนะต้อมตรงนี้นะมั้ง
สี่สิบขึ้นไปร้อยสี่สิบขึ้นไป
ร้อยสี่สิบอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้อีกแล้ว
นี่ไง
มันไม่เล่น
รอต้อมมา
สามลูกร้อยเดียวสามลูกร้อยเดียว
อ่ะเกโชว์
ว้าว
นะครับก็ช่วยกันชูดได้แบ่งกันชูดได้ครับ
เอานิ้วออกปะเนี่ย
ต้องชูดใช่ไหมครับน้องตรงนี้ใกล้ใกล้ๆเลยนะครับ อ่ะ โอ้โหอีกสองลูกนะ
อ่า
อ่ะทำนิ้วโชว์ หนึ่ง
เฮ้ยได้ตุ๊กตากลับบ้านนะเว้ย
ลูกลูกละลูกลูกละตัวเลยเหรอ
โอเคครับ อ่าเดี๋ยวผมชุดลองดูแป๊บหนึ่งฮะ
ลูกละตัว
เฮ้ย
ถึงไหมอ๋อเกือบลงเกือบลง แป๊บหนึ่งนะ
ไม่ได้ถ้าโยนลงคือได้ตัวหนึ่งเลยแล้ว
นี่ครับ เราจะเอาตุ๊กตาให้หลานนะครับ
อ่าดูฮะ ลงได้เลย
ลงลงแล้วได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับลงไหมเอ่ยโอ้โห นึกว่าเรียบร้อยแล้วแม่
เจ้าวันทับเสียไปแล้วนะฮะหนึ่งร้อยบาท
เอาดิเอาอีกลูก
ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวนะกิ๊บยืนตรงนี้
ไหน
มาเบลนิวมานี่เร็วไปแล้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 ว โอเคแค่นี้ก่อนนะ
เห็นเห็นสามด้วย เป็นค่ะ
มาเร็ว เออกินไปไหนวะ กินไปแล้วอ่ะ กินไปไหนแล้วอ่ะ
ไหนเป็นไง
กินไปไหนอ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าเมื่อกี้ไม่เห็นกิบบอก
นี่นางกินไปอยู่ข้างในเอาถือกล้องมาด้วย
เห็น
เฮ้ยนี่ฝั่งผู้ชาย
คือ
ไหนอะมันมองยังไงโอ้โห โอ้โหห้องน้ำแบบซีทูจริง
เอานิ้ว เดินเดินยังไงให้เข้ากับเพลง
แล้วสนุกนะ
อันนี้ก็ได้นะ เอาร้อยหนึ่งนะแบ่งแบ่งกันโยน
ร้อยหนึ่ง
เอาเราเลยเริ่มนะ
ตอนที่เห็นเขาโยนกันหนูเหนื่อย
ไป
อย่าเพิ่งเทคนิคการโยนคืออย่างนี้มัน
ไม่ผ่าน
เฮ้ยมันเอาเข้ายากอ่ะ
ไม่อ่ะ
นี่ไปปลาบอลลงรูดีกว่า
สรุปวันนี้เราไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
นู่นนู่นอันนู้นนู้นอันนู้นจะดูมีทรงกว่า
จะเป็ด
อันนี้อะไรอ่ะ
ลงรูแดง
โยนให้ลงรูแดงเหรอ
เอาหนึ่งร้อยบาทนะคนละลูกนะโยมคนละลูก
จะได้หกลูก
คนละลูก
เอา
หนึ่งร้อยนะฮะ
แม่ค่ะ อ่ะ
อ่ะทีละคนสีแดงนะสีแดงนะเห็นปะ เอาปลาทิ้งไปเลย
โอ้นิว
โอ้
อย่าเพิ่งเขาต้องบอกให้โดนอะไร
ต้องต้องให้มันค้างที่สีแดง
อืมหรอ
โยนเกม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ นิ้วไป เขาบอกปลาทิ้งแล้ว เฮ้ย
จริง
โอ้ยโอ้ย
เกือบแล้วแล้วแล้ว
เดียว
นี่นี่นี่ดูลูกนี้ลูกนี้ลูกสุดท้าย
แกแก
ได้ไหมไม่
อ้าวปลาทิ้งกับออนิวเลยแม่งเอ้ยธุรกิจเกือบแล้วนิดเดียวเอง
โถ เออ
ไม่อยากเล่นเหรอ
เอาไหนมา
อ๋อโยนโยนโยน
ห้าสิบบาทสามลูกเอามาร้อยหนึ่งอ่ะหกลูกคนละสองลูก
อ๋อ อีกแล้วเหรอ
เอาเอาหนึ่งร้อย
นี่เรา นี่เราหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่ปลาปลาสีแดงนะ
ไปก่อน
<laughs> คาวิว เออ
แล้วต้องเล็งอันไหน
ก็ต้องถ่าย
เอาไม่ได้
ไม่ได้ละนี่เปลี่ยน เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหอีกแล้ว
เออ อุ้ย อ่าลองดูลองดูค่ะปลาซ้ำเลยค่ะปลาซ้ำเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากค่ะ โอ้เป็นไงความแม่นยำเป็นของปีศาจ
พอละเรา เราหมดไปหลายร้อยแล้วเราไม่ได้สักอย่างเลย
ไป
ได
ไป้ นะครับดูแล้ว กินโชว์
โอ้
ยิงข้างๆยิงข้างๆยิงข้าง
อยู่ตรงนี้
ก็เหมือนเลย
ตอนนี้เราก็ขึ้นมา รอที่รถไฟเหาะแล้วนะคะ อันนี้ถือได้ใช่ไหมคะถือได้
อืม
เอ้า เราบัตรฝากกับใครอะ นี่แน่นแล้วเนาะ อ๋อนิว
ฮะ เย้
สู้ไหม
ดู
นี่นะต้อมเขาอยู่ข้างหน้านะเขานั่งคนเดียวเลยนะ นี่ต้อมโผล่มือมาแล้วสองนิ้วแปลว่าช่วยกูด้วยเอ้ยไม่ใช่แปลว่าสู้
อ๋อห้ามถ่ายระหว่างเล่นเครื่องเล่น
อ๋อนิวไม่ไม่ถอดแมสเหรอ ไม่ถอดแมสเหรอจะได้เห็นหน้า จับแน่ๆนะ Are you ready?
สนุกจริงไหม
สนุกเนาะ เอ้าเปิดยังไงอะ เป็นยังไงบ้างอ๋อนิวไหนพูดกับกล้องหน่อยสิ
สนุก สุดจัด
ตอนนี้ตอนนี้รู้จักยางหมากเปล่า
ต้อมมาละ
ฮะ ไม่รู้จัก
อากิฟรู้จักเปล่า
มีบอก
คืออะไรอ่ะ
มาขอล่าง
ยางหมากระหว่างฝรั่งนู้นนะ
อะไรนะ หมาฝรั่งเหรอ
เอ้ามาตอนขึ้นอะแอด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 
ไอเสียง
สนุกแต่ก็หลับตาเยอะเหมือนกันนะอ่ะเสร็จแล้ว
แต่
อะ
ไป
แต่ไม่ค่อยเปียก
เล่นนะ
อ้าว
ไป
หาแล้วเราเดินออก
แล้วเดี๋ยวจะให้เราจะให้ต้อมนั่งคนแรกมันบอกมันไม่เปียก
บ๊ายบาย
ไปเข้ากล้องพร้อมเล่นยังพร้อมเล่นยังเข้ากล้อง
ไม่ไง
เราจะไปนั่งหลัง
มาเหลือสมาชิกเล่นหนึ่งสองสามสี่สี่คนนะคะ
มันจะมาสวนสนุกทำไม
สามสิบ เออสู้สิวะมาสมาชิกสี่คนไม่รู้ว่าถือกล้องได้หรือเปล่านะ
เปียกแน่ๆตูดเปียกแล้วนั่งกระตูดก็เปียก
เอ้าโลนะต้อมก็ดี เออ แค่นั่งตูดก็เปียกแล้ว
ใครใครก็จะเสียว
จะวิ่งจับยังไงดีวะจับอย่างนี้หนึ่งอย่างนี้อ้าวมองกล้องตูด โอ้สูงนะ สูงนะ โอ้สูง
โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว
เร็วมาก
มันไปถึงได้นั่งเลยไม่ต้อง
ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยเปียกค่ะ
ต้องบอกไม่ค่อยเปียก
ไม่ค่อยเปียก
กางเกงในไม่เปียก
แล้ว
ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่
มีแค่กางเกงในอ่ะหูนี่ฉ่ำเลยอ่ะ
อันนี้เปียกปะ ไม่เปียกอันนี้เสื้อทูโทน
โอ้ยแต่ว่าตอนเหมือนเรามันลง
ลงมันเหมือน
มันลงตรงนี้ใช่ป่ะมันเหมือนม่านน้ำอ่ะ
เหมือนม่าน ม่านท้องฟ้า
เหรอนั่งนั่งแถวไหน
โอ้
สีขาว
แถวสามมั้งสามเออก็กลางๆดีกว่า
แถวหน้าหน้าเหรอ
ห้องน้ำ
เขาไม่ได้ตั้งหลายอย่างแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอออย่างนี้เขาเน้นแหวกนี้
ทำไมโอนิวมันดูเปียกเยอะวะ
เอ อ
มันคิดว่าเปียกเยอะละ
น้อง ขับเครื่องบินเหรอ
บ๊ายบายขับเครื่องบินดีๆนะลูกขับ้เครื่องบินดีๆนะ
แล ว
บ๊ายบายลูกโอ้โหขับเครื่องบินแข่งเก่งจังเลย
จานหญิงไปอีกแล้ว เล่นเหรอ
เอาอะไร
เล่น
อุ้ยน่ากินมากเลยมันเป็นโค้กอะเนี่ยเขาเรียกว่าโค้กอะไรอุ้ยไม่ได้ดูนานแล้วว่ะ ตื่นเต้น
เดี๋ยวมันเล่นได้น้อยเดี๋ยวพาไปเล่นหนูลมกดเร็วๆเดี๋ยวพาไปเล่นหนูลมกด
ไปเล่นบ้านยักษ์ต่ออันนี้ต่อเราบ้านยักษ์ไป
เร็ว
ไปไป อ๋อนี่มีเข็มขัดไม่ใช่
อันนี้ถ้านั่งตรงนู้นแล้วเปียกอ่ะอย่าโทษนะต้องนะคนเลือกเองนะฮะนั่งคนแรกเลยนะ
เราเลือกที่นั่งเองนะ
เป็นแบบนั้นถ้าต้องปวด ตาย น้ำเข้า
เราต้องบอกว่าอะไรเราต้องบอกไม่เปียก
ไม่เปียกอ่ะ
ไม่เปียก ไม่เปียกเลย ถ้าฟังแล้วเท่ากับสคริปต์มาไม่ค่อยเข้านะ
ไม่รู้
ไม
ไม่ไม่ท้องจมูก
่ เรียบร้อย
นี่เปียกไม่เยอะ ไม่เยอะ
โอ้นี่
โอ้โห
โอ้นิวอ่ะไม่ยอมนั่งฝั่งนี้
เออ
ลงกันมาแล้วฮะ ที่เขาบอกว่าไม่เปียกเรามาดูกันนะครับ
ไม่เปียก
ไม่เปียก
กูว่าแล้ว เปียกมาก
โอนิวอ่ะฝั่งโอนิวอ่ะเปียกสุดแต่ของกิ๊บอ่ะโดนแค่ตอนจบ
แต่แล้วไปหลอกเด็กเอานะไม่เปียกกูเห็นตั้งแต่แรกแล้ว เปียกปะ
เปียกคนแรกเลยอ่ะนึกเปียกคนแรกเลยอ่ะ
เรื่องเล่นอะไรนะ นี่นะคะเราเล่นรถไฟตะลุยอวกาศ ออนิวนี่ออนิวนั่นต้อม
ไง
<laughs> มันใส่แมสไงมองไม่ค่อยเห็น
เออจอดเราจอดเลยนะ มันไม่ มันไม่น่ากลัวไอ้ลงทะเลนั้นอ่ะ
โอเคโอเคไม่น่ากลัวก็ไม่น่ากลัว เออสบายมาก
ครับมันก็ไม่ยากนี่หรอก
ทุกคนไม่ยาก มาเล่นก็จ้างอยู่ทุกคนเลยจ้างเขาดิจ้างเขาเลย เอาไม่ได้
ไม่ง่ายนะ
ได้ เฮ้ย คนจริงทุกคนจริง คนจริง คนจริงไม่ได้จริงๆเอ้า จะไม่ได้ใกล้เลย
เอาพ่อ
ทำไมมันแรงจังวะ
อะไรเนี่ย
ยังไม่ได้เอาลงเลย
ถ้าจะขยับตามขยับไปทั้งมือเลย
วันนี้เราจะไปปราสาทผีสิง
มองมองจอด้วย
มีซัมบี้ นิวคนที่กลัวแล้วนากาศนากาศต้องนำ
อะไรนิ้ว อุ้ยขยับเอง
ไม่เสียว นี่นะฮะ มือจับ โอ้ ไอเนี่ย น่ากลัวไม่ใช่คนผี แต่ผมกลัว มาผีน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยนะผี ผมเรากลัว หมาซะมาตามหัวทุกคน โอ้ น่ากลัวมากเลยครับโอ้ แป๊กแป๊กปอบแป๊กปอบ แป๊กปอบก็ จบไปแล้วกับบ้านผีสิง มีแค่นี้แหละ สนุกเปล่ากล้อง สนุกเปล่า เมื่อกี้เขากล้องเรียกตาย <laughs> ไม่ตาย สนุกไหมสนุกไหม สนุก เออ ไป เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของกล้องกัน
เป็นยังไงบ้างสนุกไหมน่ากลัวปะน่ากลัวปะ
สนุก ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่กลัวกันเลยเหรอโอ้โหสุดยอด
แต่ก็มีสะดุ้งหน่อยๆ
จริงเหรอ
ด้วย
สมัยก่อนตอนเด็กเคยเข้าแล้วแบบไอ้นี่กลัว
ยี กระเพื่อน
อ่าเล็งให้ดีเล็งให้ดีเล็งให้ดีชูดลงได้เลยวูบตรงนี้อุ้ยให้ลูกแรกเบาไปนิดเดียวยังมีโอกาสยังมีโอกาสมาดูลูกต่อไปว่ายังไงตรงนี้ฮึบนี่ไงนี่ไงยังไงโอ้ย ได้แล้วเลือกได้เลยครับผมตัวไหนก็ได้นี่ นี่ครับผมขอบคุณครั
คร บเยั
บนี้่ได้ไปแล้ว ลูกแบบนี้ครับผมลูกเดียวได้
นี่ตอนนี้เราก็ได้ไปสองรางวัลเรียบร้อยแล้วสองสามรางวัลสองเป็นยังไงบ้างวันนี้คุณได้สองรางวัลแล้ว
นี่ครับสุดยอดครับ อันนี้เป็นรางวัลจากฝีมือเลยนะครับนี่อันเมื่อกี้ฝีมือครับตบปักปุ๊บดึงเงี้ยปุ๊บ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 ดึงเงี้ยเดี๋ยวภาพช้าให้ดูปุ๊บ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 ดึงเงี้ย
อ่า อ่า
โหดมากครับ
โอเค วันนี้เราก็เที่ยวกันสนุกสนุกที่ DreamWorld สวนสนุกที่ว่า
ใช่เออ เออนี่ปิดเลยก็ได้มั้ย
ใช่ไปเลยดีกว่าจะไม่ได้ถ่ายละ
<laughs> สวนสนุก DreamWorld สวนสนุกวัยเด็ก วันนี้มาเป็นเพื่อนกิฟกิฟเล่น แต่ว่าเราก็มาถ่ายคงถ่ายคลิปเล่นเฉยๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีตัวป่วน
โอเคมาบันทึกความทรงจำแล้วก็มาย้อนวัยเด็ก
เออโอเค
กันเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันหนึ่งสองสามเฮ้
อ่ะ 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 เฮ้ <laughs> เบามากไปละบ๊ายบาย
<laughs> เฮ้แบบเบาๆมา